นิทานลูกส้ม เรื่อง เมืองต้องห้าม เมื่อนานมาแล้ว ดินแดนอันแสนไกล มีเมืองกาลีเมืองแห่งนี้ มีแต่หญิงสาวผู้ปกครองเมือง หญิงทั้งสามคนนั้น มีชื่อว่ากาลีวัน ช่อกาลี และคนสุดท้อง ชื่อว่าดอกกาลี ทุกคนนั้นเป็นหญิงเจ้าเมือง ภายนอกนั้นดูสวยสดงดงาม แต่เธอทั้งสามเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง ปกครองเมืองนี้ได้อย่างดี และปกครองมายาวนานนับร้อยปี เธอมีหน้าตาที่สะสวย ไม่ว่าเธอจะเดินไปในเมืองแห่งใดนั้น เจ้าชายแห่งเมืองนั้นก็ต่างหมายปอง แต่หญิงกาลีทั้งสามไม่เคยคิดจะสนใจชายใดเลย เมืองของเธอชื่อว่า เมืองแห่งแม่หญิง เพราะมีแต่หญิงงามในเมือง หากผู้ใดมีสามี ก็จะถูกขับไล่ออกไปจากเมือง เพราะเธอเชื่อว่า เมื่อหลายสิบปีก่อนนั้น ผู้เป็นบิดาของเธอทั้งสามนั้น ได้ทำทุกข์ทรมาน ให้มารดาที่รักของเธอทั้งสามมีความทุกข์ใจอย่างหนัก จนทำให้เธอสามพี่น้องนั้นจำภาพเหล่านั้นได้ดี เมื่อโตขึ้นมาปกครองเมืองแล้ว ไม่ให้หญิงใดมีสามีเป็นชาย รวมถึงตัวเธอทั้งสามอีกด้วย คนพี่กาลีวันนั้นเป็นหญิงจิตใจกล้าหาญมาก ส่วนคนกลาง ช่อกาลี เธอนั้นเป็นหญิงที่ใจเย็น มีสติ และทันทุกเหตุการณ์ ส่วนน้องคนเล็ก แม่หญิงดอกกาลี เธอนั้นเป็นหญิงที่อ่อนโยน เชื่อคนง่าย และผู้คนใครพูดอะไรกับเธอนั้น ก็เชื่อไปหมด ทำให้เธอนั้นกลายเป็นคนไม่ทันคนเหมือนพี่ๆ วันหนึ่ง น้องคนเล็ก เธอนำรถม้าไปที่ริมหน้าผา เพื่อไปตรวจดูชาวบ้าน ดูสารทุกข์สุขดิบ ว่าทุกคนอยู่ดีกินดีหรือไม่ แม่หญิงดอกกาลี บังเอิญที่ที่เธอไปนั้น อยู่ใกล้ๆกับเมืองชายแห่งหนึ่ง ทั้งคู่บังเอิญได้เจอกัน ชายเจ้าเมืองอีกเมืองหนึ่งมีชื่อว่า เจ้าเมืองอาซา บังเอิญเขาตะโกนเรียกเธอ ท่านหญิงดอกการี วันนี้มาดูความเรียบร้อยหรือ พี่ๆเจ้าทั้งสองไปไหนกันล่ะ เธอก็ได้หันหลังหนี แล้วก็เดินจากไป เจ้าเมืองอาซานั้นก็รีบควบม้าเพื่อมาดักที่หน้าเธอ แล้วก็พูดคุยกันปกติ แล้วหญิงการีนั้นก็ไม่คุยกับชายใดโดยเด็ดขาด ยิ่งพี่สาวทั้งสองแล้ว ถ้ารู้ว่าตนเองนั้น ได้พบเจอกับเจ้าชายเมืองอื่นที่ใกล้เคียง แล้วก็ได้คุยกัน พี่ทั้งสองคงโกรธมาก แต่ด้วยความที่เจ้าชายอาซานั้นเป็นชายที่ใจเย็น พอคุยด้วยก็สนุก เขาก็หลอกล่อจนได้คุยกับเธอ ด้วยความที่แม่หญิงดอกกาลีไม่เคยคุยกับชายใด ก็เลยรู้สึกแปลกๆ คุยกันสนุก เธอก็เริ่มพูดคุยกับเจ้าชาย จนทั้งคู่นั้นก็ได้สนิทสนมกัน ต่อมาแม่หญิงดอกกาลีที่เป็นผู้น้องคนสุดท้อง ก็ได้ขอพี่สาวทั้งสองมาที่แห่งนี้บ่อยครั้ง แล้วก็ได้สนิทสนมกับเจ้าชายอาซา จนทั้งคู่นั้นมีความรู้สึกสัมพันธ์กันอันลึกซึ้ง ทำให้แม่หญิงดอกกาลีผู้เป็นน้องสุดท้อง มีใจให้เจ้าชายอาซา และทั้งคู่ก็เกิดความสัมพันธ์อันแนบแน่น เธอก็ได้แอบพี่สาว จนต่อมาพี่ทั้งสองก็เห็นน้องคนเล็กดูแปลกไปผิดปกติ ทั้งคู่เลยควบม้าแอบตามน้องมาดู จนมาเจอน้องกับเจ้าชายอาซา โอบกอดกันแนบชิด ทำให้พี่สาวทั้งสองนั้นโกรธมาก ดอกการี เจ้าทำอะไร พี่ทั้งสองเคยเตือนเจ้าแล้วใช่ไหม ว่าเมืองเราจะไม่มีผู้ใดได้อยู่กินกับชายใดทั้งสิ้น พี่กาลีวัน พี่ช่อกาลี ข้าผิดไปแล้ว ข้าขอโทษพี่ทั้งสองด้วย แต่ข้ากับอาซา เรารักกัน พี่โปรดเว้นเราทั้งคู่ด้วยเถิด ถือว่าเห็นแก่น้อง ได้ไหมพี่ ด้วยความที่หญิงทั้งสองผู้เป็นพี่นั้นรักน้องจับใจ เห็นก็สงสารและอดไม่ได้ที่จะเห็นน้องนั้นมีความสุข แต่ด้วยความที่ตนเป็นเจ้าเมืองจึงต้องทำตามกฎ ขับไล่น้องตนเองนั้นออกไปจากเมืองให้ไปอยู่กับเจ้าเมืองอาซา จำเป็นต้องทำแบบนี้ ฝืนใจตนเองทั้งๆที่รักน้องและห่วงใยน้องอย่างมาก แต่ในเมื่อตัวเองเป็นเจ้าเมืองนั้นต้องรับผิดชอบต่อคำพูด จึงต้องทำโทษน้องให้เป็นตัวอย่าง เจ้าอาซาก็ได้พูดไปว่า ท่านพี่ทั้งสองไม่ต้องห่วงดอก ข้าไม่ได้ชายอื่นใด ข้านั้นรักและห่วงใยดอกกาลี และสัญญาว่าจะดูแลเธอเป็นอย่างดี จะไม่ปล่อยให้เธอนั้นต้องเป็นทุกข์ใจ และจะยกให้เธอนั้นเป็นมเหสีแต่เพียงผู้เดียว หากท่านอาซาพูดไม่เป็นคำพูดแล้วก็ ข้าจะให้พันธมิตรระแวกรอบเมืองของข้าไปทำลายเมืองเจ้า เจ้าโปรดดูแลน้องข้าตามสัญญา ทุกคำที่เจ้ากล่าวมานั้น โปรดทำตามสัจจะทุกประการเถิด หากวันใดที่น้องข้าต้องเป็นทุกข์ใจแม้แต่น้อย ข้าจะเป็นคนไปจัดการเจ้าด้วยตนเอง และแล้วเจ้าหญิงดอกกาลีนั้นก็ได้ไปอยู่บ้านเมืองของเจ้าชายอาซา ทั้งคู่ก็ได้ครองรักกัน ส่วนพี่ทั้งสองก็ปกครองเมือง วันหนึ่งมีเจ้าชายต่างเมืองนั้นที่เป็นพวกพ้องกับเจ้าชายอาซา เป็นชายที่ดี ได้ข่าวคราวว่าแม่หญิง ที่เป็นพี่สาวของแม่หญิงดอกการี องค์หญิงทั้งสองนั้นเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองที่ดีมาก ปกครองเมืองได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้เขาเหล่านั้นอยากรู้จัก เจ้าชายอาซาก็ได้พูดไปว่า พวกเพื่อนๆเอ๋ย เจ้าหยุดคิดเลย พี่สาวทั้งสองของมเหสีข้า ไม่มีทางที่จะให้ใครใดได้ปกครองหรือครอบครองหัวใจเขาดอก เขาเป็นกษัตริย์เจ้าเมืองที่ยึดมั่นคำพูดและสัจจวาจาตนเองได้อย่างดี ต่อมาไม่นาน ผู้เป็นน้องได้ไปเยี่ยมเยียนพี่ แล้วก็ได้พูดอีกว่า พี่ช่อกาลี พี่กาลีวัน พี่ๆทั้งสองนั้นไม่เหงาหรือจ๊ะ ข้าอยากให้พี่ๆนั้นได้มีโอรสน้อย คอยสืบทอด หากหมดบารมีพี่ทั้งสองแล้ว ผู้ใดจะปกครองเมืองเราล่ะพี่ ทั้งคู่ก็รับฟัง พอน้องสาวกลับไปยังเมืองของสามีตนเอง แล้วก็ได้นอนคิด ปรึกษากัน พี่ช่อกาลี ว่าไงน้องกาลีวัน น้องเล็กก็พูดถูกนะพี่ หากเราไม่มีทายาทสืบทอด แล้วใครจะมาปกครองเมืองเราล่ะพี่ แต่ทั้งสองก็ยังฝังใจเรื่องพ่อที่เคยทำร้ายแม่ ทั้งเจ็บช้ำน้ำใจและทุกข์ทรมาน เธอก็ยังกลัวในใจ จนวันหนึ่งทั้งคู่นั้น ได้ไปยังบ้านเมืองของเจ้าชายอาซา ได้พูดคุยกับเจ้าชายแห่งเมืองต่างๆ แล้วความจริงนั้น ทุกคนก็ไม่ได้เลวร้ายแต่อย่างใด แถมยังเป็นชายที่ดี และคิดว่าพวกเขานั้นน่าจะปกครองเมืองตนเองได้ ทั้งคู่เลยตัดสินใจ เป่าประกาศไปยังทั่วเมือง ให้ผู้คนต่างรับรู้ ทุกท่าน นับตั้งแต่วินาทีนี้ไป เมืองของเรานั้นจะอยู่เช่นเมืองอื่น ผู้ใดอยากมีทายาทก็โปรดจงมีเถิด หากท่านใดอยากมีสามีเป็นชาย หญิงใดเมืองใดอยากมีทายาทสืบทอด ก็ให้ทุกท่านได้เป็นคนตัดสินใจด้วยตนเองเถิด นับตั้งแต่วินาทีนี้ไป ข้าขอให้ทุกท่านจงอยู่อย่างมีความสุข แต่หากเมื่อใดพวกท่านต้องเจ็บช้ำน้ำใจ จากชายใดก็ตาม ท่านทั้งหลายจงโปรดดูแลตนเอง แต่ข้ายังมีกฎว่า หากสามีบ้านใดทิ้งบุตรทิ้งภรรยาของตนเอง ชายนั้นถือว่าเป็นคนคิดคดทรยศต่อบ้านเมือง และจะอยู่เมืองนี้ต่อไม่ได้อีกต่อไป นับตั้งแต่นั้นมา บ้านเมืองก็เริ่มมีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง ประชากรก็เพิ่มมากขึ้น และหญิงต่างๆ ผู้คนก็ต่างมีความสุขกันมากขึ้น ทำให้บ้านเมืองแห่งนี้อยู่เย็นเป็นสุขกันมากขึ้นอีก เจ้าแห่งเมือง คือเจ้าหญิงทั้งคู่นั้น ก็ได้มีทายาทไว้สืบทอดดูแลบ้านเมืองต่อไป นับตั้งแต่นั้นมา แม่หญิงกาลีทั้งสามก็ได้มีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกมีหลานเต็มบ้านเมือง และยังเป็นคนที่ดีอีกด้วย ด้วยความที่เธอนั้นเป็นหญิงที่มีจิตใจแน่วแน่ และเป็นหญิงที่มีจิตใจดีกล้าหาญ บุตรของเธอจึงออกมานั้นพอโตขึ้นมาได้ ก็ได้ปกครองเมืองได้อย่างดีเยี่ยม และดูแลประชากรเมืองนั้นให้กินดีอยู่ดี และมีความผาสุกตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอฝากนิทานลูกส้ม มือใหม่หัดเขียนหัดอ่านคนนี้ช่วยเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ให้เราได้มีแรงใจทำนิทานดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ